บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับมารยาทของพุทธศาสนิกชนที่ดี ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในช่วงนี้ ครูก็ต้องไปโรงพยาบาลไปเจอสิ่งที่มันประทับใจนะคะแล้วก็เก็บเอามาคิดนั่นก็คือไปเห็น พวกพนักงานต่างๆทำความสะอาดพื้นอะไรเนี่ยนะคะเวลาเขาเจอคุณหมอเพราะว่าครูเนี่ยยืนดูอยู่ก็เห็นประทับใจเพราะอะไรพอคุณหมอเดินมาเนี่ยพนักงานเขาทักทายคุณหมอเหล่านั้นด้วยการ ยกมือไหว้ แล้วเป็นไหว้ที่สวยมากคุณหมอรับไหว้แล้วรับไหว้ได้สวยงามไม่แพ้กันเลย นะคะ ก็เลยเกิดความรู้สึกอยากให้ทั้งประเทศเลยอ่ะมีมารยาทงดงามแบบนี้วันนี้ล่ะค่ะ ครูก็จะเอา มารยาทของพุทธศาสนิกชนที่ดีนะคะเป็นคลิปสั้นๆแต่นักเรียนต้องฝึกปฏิบัติ เยอะๆนะคะเยอะๆเพื่ออะไรเยอะๆก็เพื่อว่านักเรียนจะได้ไม่เคอะเขินเวลาที่เราทำอะไรก็ตามแต่ที่ไม่เคยได้ทำ พอเราทำแล้วฝึกแล้วมันจะเป็นนิสัย ฝึกแล้วเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเป็นชีวิตจิตใจเป็นมารยาทที่ฝังอยู่ในตัวเราเองไปอยู่ตรงไหนหนูก็จะมีมารยาทอย่างนั้นนะคะนั้น ศาสนิกชนที่ดี นะคะต้องปฏิบัติให้เหมาะสมให้มีมารยาทที่ดีเช่นรู้จักการกราบไหว้พระรัตนตรัยพระรัตนตรัยนักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ การกราบไหว้บิดามารดาบิดาก็พ่อมารดาก็แม่นะคะไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้ครูบาอาจารย์อย่าลืมนะคะเป็นศิษย์ต้องมีครูนะคะ และก็ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือทั่วไปไหว้เพื่อนกันนี่แหละสวัสดีทักทายกันไหว้ยังไงนั้นเรามา เรียนรู้กันเลยค่ะ การกราบไหว้พระรัตนตรัยพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์จำได้ใช่ไหมคะฉะนั้น เราก็จะกราบแบบไหนกราบแบบ เบญจางคประดิษฐ์เบญจางคประดิษฐ์ก็คือการเบญแปลว่าห้าก็คือการ ไหว้หรือกราบลงนะคะโดยให้อวัยวะ5ส่วน จะหลดลงกับพื้น อวัยวะ5ส่วนตรงไหนเนาะไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะถ้า เริ่มต้นก็คือการนั่ง นะคะให้เข่าทั้งสองข้างเนี่ยค่ะเข่าที่1เข่าที่2ซ้ายขวา2แล้วนะคะเข่าทั้งสองข้างเนี่ย จะหลดอยู่ที่พื้นนะคะฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะจะหลดที่พื้น และหน้าผาก นะคะหน้าผากจะหลดลงที่พื้นโอ้นักเรียนงงละสิ บางคนบอกไม่งงหรอกหนูเข้าวัดเป็นประจำหนูไหว้พระทุกวันอันนั้นน่ะดีแล้วลูกแต่คนไหนที่งงไม่ต้องงง เดี๋ยวเราจะนะคะเราจะรู้กัน ก่อนอื่นผู้ชายนะคะท่านั่งของผู้ชายเราเรียกกันว่าท่าเทพบุตร นะคะส่วนผู้หญิงจะนั่งท่าเทพธิดา นะคะก็คือการนั่งอะไรคะ นั่งคุกเข่านะคะนั่งคุกเข่าลงผู้ชายส้นเท้า นะคะส้นเท้าก็ จะตั้งขึ้นนะคะส่วนผู้หญิงนะคะก็จะแบราบนะคะแล้วก็สะโพกของผู้ชายก็จะวางอยู่บนส้นเท้านะคะ ส่วนผู้หญิงก็แบราบใช่ไหมคะนั่งทับลงไปเลยนะคะตรงน่องอะนะแล้วก็ ประนมมือ นะคะข้อ2คือประนมมือยกขึ้นไหว้ นะคะให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างนะคะประนมมือ จะหลดระหว่างคิ้วลูกเห็นไหมคะนิ้วเนี่ยจะหลดระหว่างคิ้วนะคะฉะนั้นนิ้วนางนิ้วกลางเนี่ยจะอยู่ที่ตีนผมนะคะจะหลดระหว่างคิ้วแล้วก็อย่างนี้เลยนะคะนี่คือท่าประนมมือ หลังจากนั้นแล้วก็ก้มตัวลงค่ะ นะคะก้มตัวลงไปแบมือนะคะทั้งสองข้าง ลงบนพื้นพร้อมๆกันนะคะ ฉะนั้นกราบพระต้องแบมือนะคะพอหนูก้มลงไปถึงปุ๊บนะคะหนูก็แบมือ แบมือฉะนั้นตรงไหนล่ะคะข้อศอก นะคะข้อศอกทั้งสองข้างมันก็จะลาบไปหลังจากที่หนูแบมือแล้วหน้าผากจะจรดพื้น ใช่ไหมคะข้อศอก คราวนี้มันมีอยู่ว่า ผู้ชายนะคะ ข้อศอกเนี่ยจะต้องต่อกับเข่า นะคะข้อศอกจะต้องต่อกับเข่าส่วนผู้หญิงจะ คล่อม นะคะจะคล่อมบนเข่าฉะนั้นผู้หญิงจะเข่าหุบใช่ไหมคะเข่าหุบแล้วก็คล่อมบนเข่านั้นผู้หญิงข้อศอกจะอยู่ ตรง ระหว่าง ขาทั้งสองข้างใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือท่าก้มลงกราบ แล้วก็เงยหน้าขึ้นมานะคะยกลำตัวขึ้นในท่านั่งตามเดิม แล้วเราก็ก้มลงกราบจนครบ3ครั้งก็คือกราบไหว้พระรัตนตรัยนักเรียนดูภาพได้นะคะด้านหลังนะแล้วก็สังเกตฝึกนะคะเวลาเข้าวัดจะได้ไหว้ได้ถูกต้องนะคะ แล้วแบมือนะอย่าลืมนะคะต้องแบมือสองข้างซ้ายขวา นะคะหัวเข่าจะหลดพื้นสองข้างและหน้าผากอยู่ระหว่างมือทั้งสองข้างเลยนะคะจะหลดที่พื้น เบญจางคประดิษฐ์ฝึกนะคะเวลาเข้าวัดจะได้กราบพระพุทธรูปได้ถูกต้องอ้าวแล้วถ้าพระสงฆ์ล่ะคะ พระสงฆ์เดินมานักเรียนจะกราบก้มลงกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็ได้นะคะเพราะพระสงฆ์ก็เป็นตัวแทนแต่ถ้านักเรียนจะกราบพระ เวลาที่นักเรียนใส่บาตร ทำยังไง ไม่ต้องกราบ3ครั้งนะคะเวลาลูกใส่บาตรเสร็จปุ๊บ พนมมือเหมือนเดิมนิ้วโป้งก็อยู่ที่หว่างคิ้วนี่แหละค่ะแล้วก้มลงไหว้นะคะก้มลงไหว้ผู้ชายก็ค้อมตัวลงนะคะค้อมตัวลง ให้ต่ำๆหน่อยนะคะบางคนค้อมหลังแข็งนะคะเอาอย่างนี้แล้วเงยหน้าขึ้นมาไม่เอาค่ะก้มลงไปเยอะๆนะคะส่วนผู้หญิง ย่อเข่า นะคะย่อเข่าเอาเข่าเอาขาไปด้านหลังแล้วก็ย่อตัวลงนะอันนั้นก็คือการไหว้พระ เวลาที่เราใส่บาตรหรือเจอพระท่านเดินผ่านมาปุ๊บเรา ไหว้ท่านนะคะนี่คือไหว้พระรัตนตรัยและก็ไหว้พระ นะคะคราวนี้ไหว้ผู้มีพระคุณบ้าง ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโสได้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์เป็นผู้มีพระคุณและผู้อาวุโสถือว่าเรานะคะ ไหว้ท่าน ด้วยความรักใช่ไหมคะด้วยความรักและความ ศรัทธาฉะนั้นประนมมือเสร็จนะคะ เมื่อกี้ไหว้พระนิ้วโป้งอยู่ที่ไหนหว่างคิ้วใช่ไหมคะแต่นี้พอไหว้นิ้วโป้ง มาอยู่ที่จมูกค่ะลูก นะคะถอยลงมานะเมื่อกี้นี้พระอยู่ข้างบนหว่างคิ้ว พอผู้อาวุโสถอยลงมาที่จมูกเมื่อถอยมาที่จมูกนิ้วชี้จะอยู่ตรงไหนนิ้วชี้ไปอยู่หว่างคิ้วแทน อย่างงนะคะอย่างงนะตอนแรกไหว้พระ ใช่ไหมคะนิ้วโป้งอยู่ที่หว่างคิ้วพอไหว้ผู้อาวุโสปุ๊บลงมาที่จมูก ใช่ไหมคะจากนั้นแล้วนะคะพอก้มลงไป นะนิ้วชี้เราจะไปอยู่ที่ไหนนิ้วชี้เราจะไปอยู่ที่หว่างคิ้วถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็จะค้อมตัวลงนะคะ ส้นเท้าชิดกัน นะอย่ายืนขาถ่างนะส้นเท้าชิดกันแต่ปลายเท้าแยกทำไมต้องปลายเท้าแยกขืนชิดกันเป็นไงคะล้มนั้น นะคะปลายเท้าแยกหน่อยเพื่อจะให้ balance ตัวได้นะคะเล็กน้อยแล้วก็ก้มลง นะคะก้มลงค้อมตัวลงไหว้อย่าง นอบน้อมต้องใช้คำว่านอบน้อมนะคะก็คือให้ ลำตัวเนี้ยลงไปเยอะหน่อยนะคะส่วนผู้หญิงเนี่ยนะคะ เหมือนเราไหว้พระ วิธีการก็คือยืนแล้วก้าวเท้าขวาออกมา ข้างหน้าจากนั้นแล้วก็ค้อมศีรษะลงแล้วย่อตัวก็คือไหว้ย่อตัวนั่นเองกราบพระไหว้พระเมื่อกี้ก็เหมือนกันเพียงแต่นิ้วมือของเราขึ้นไปอยู่ข้างบน ระหว่างคิ้วใช่ไหมคะไหว้ผู้ใหญ่ลงมาอยู่ที่จมูกนิ้วโป้งอยู่ที่จมูกแล้วก็เอาเท้าขวายื่นไปข้างหน้าแล้วเท้าซ้ายมันอยู่ด้านหลังนี่ค่ะแล้วย่อตัวลงเหมือนกับเราถอนสายบัวนั่นแหละนะคะก็ย่อตัวลงเป็นการไหว้ที่สวยงามนะคะชายและหญิงเดี๋ยวดูภาพเอาเนาะต่อไปนะคะไหว้บุคคลทั่วไป ไหว้บุคคลทั่วไปที่เรานับถือนะคะอันนี้ก็ วิธีการก็คือประนมมือนะคะ เมื่อกี้นี้ไล่อีกนะพระอยู่ที่ไหนคะหว่างคิ้ว ผู้อาวุโสอยู่ที่จมูก แล้วถ้าเผื่อเป็นบุคคลทั่วไปเอามาไว้ที่คางเลยค่ะ ไล่ให้ถูกนะไม่ต้องไปงงว่าเอ๊ะไปนิ้วไปตรงไหนเอาถ้าพระอยู่ที่หว่างคิ้ว ผู้อาวุโสอยู่ที่จมูก แล้วก็บุคคลทั่วไปอยู่ที่คางนะคะจากนั้นแล้วนะคะก็ก้มลงไปนิ้วทั้งหลายมันก็จะไปจรดอยู่ตรงอวัยวะส่วนต่างๆนั่นแหละนะคะ ถ้าครูมาพูดนักเรียนก็งงสู้เอานิ้วโป้งเราเป็นตัวกำหนดดีกว่านะคะฝึกหน้ากระจกบ่อยๆนะถ้าเป็นผู้ชายก็ยืนตัวตรงปลายเท้าแยกนิดนึง นะคะกันเซ นะคะปลายเท้าแยกนิดนึงแต่ต้องยืนตัวตรงนะคะนะเท้าชิด นะคะเท้าชิดแล้วก็ปลายเท้าแยกจะได้ balance ได้แล้วก็ ก้มลงไม่ต้องก้มลงเหมือนกับไหว้ผู้อาวุโสที่อ่อนน้อมลงไปนะคะพอประมาณนะคะให้ดูว่าเรารู้สึกเคารพนับถือเขานะคะนั่นแหละค่ะเอาเพียงแค่นั้นส่วนผู้หญิงก็เช่นกันค่ะ ก็ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าแล้วก็ย่อตัวลงประนมมือนะคะแล้วก็ย่อตัวลงฉะนั้น ย่อแบบไหนย่อพอประมาณไม่ต้องย่อต่ำลงไปแบบที่ไหว้ ผู้อาวุโสนะคะก็ถือว่าเป็นการ ไหว้ผู้มีพระคุณนะคะการกราบศพ การกราบศพเนี่ยนะคะนักเรียนก็จะต้อง ไปที่งานศพ อย่าลืมนะคะไปงานศพสวมชุดสีอะไร สีดำสีขาวนะคะ ที่สามารถที่จะ ไม่เขินนะถ้านักเรียนใส่สีฉูดฉาดไป นะ ถ้าเป็นเป้าสายตาได้ก็ให้มันรู้ไปนะคนอื่นเขาดำกันหมดนะเราจะมาพิสดารได้ไงใส่ชุดดำนะคะพอไปถึงปุ๊บ นักเรียนอย่าตรงดิ่งเข้าไปไหว้ศพเลยนะไม่ได้นะคะลูกต้องกราบพระพุทธรูปก่อน จำได้ไหมคะกราบพระพุทธรูปกราบแบบอะไร ถูกต้องค่ะกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะกราบเสร็จปุ๊บนะคะนักเรียนก็ จุดธูป มาที่ศพนะคะจุดธูปกราบศพ จุดธูปกี่ดอกคะ1ดอกถ้ากราบพระพุทธรูปล่ะคะกราบพระล่ะคะ3ดอกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมคะ แต่ถ้ากราบ ศพ1ดอกนะคะ จุดธูป1ดอกนะคะแล้วก็ ก้มลงกราบ เรานั่งพับเพียบค่ะเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยนะคะทอดมือทั้งสองข้าง ให้ราบกับพื้นนั่งพับเพียบทอดมือลงไปนะตรงส่วนนี้ทอดมือส่วนนี้นะวางราบกับพื้นและก็กราบลงไป ไม่ต้องแบมือ ถ้าแบมือคือกราบพระรัตนตรัย แต่ถ้ากราบศพก็เหมือนกราบผู้ใหญ่ไม่ต้องแบมือนะคะไม่ต้องแบมือ ให้ หน้าผากของเราเนี่ยค่ะ แตะลงบนมือที่ประนมนะคะคุณประนมมืออย่างนี้คุณกราบลงไป หน้าผาก แตะลงบนมือที่ประนมฉะนั้นมือไม่ต้องแบนะคะและกราบครั้งเดียว นะคะจากนั้นก็ทรงตัวขึ้น นะคะนั่งพับเพียบตามเดิม นักเรียนหลายคนนะคะไปกราบพระศพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ใช่ไหมคะพระบรมศพ หลายๆคนไปกราบแล้วก็เข้าใจผิด ไปกราบ3ครั้งผิดนะคะลูกนะและบางคนก็กราบแบบมือไม่ใช่ค่ะลูกนะคะพระบรมศพก็กราบครั้งเดียวนะคะไม่แบมือเหมือนกัน นะคะเพียงแต่ลูกต้องสำรวมให้เยอะๆนะคะเพราะเราเข้าไปในเขตพระราชฐานนะคะเขตวังเดิมวังเก่านะคะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการกราบพระบรมศพ ด้วยเช่นกันแบบนี้นะคะการกราบผู้ใหญ่ นะคะนั่งกราบก็กราบแบบนี้เหมือนกัน นะนั้นกราบผู้ใหญ่กราบพระกราบบุคคลทั่วไปที่เรานับถือก็ใช้การกราบแบบไม่แบมือ นะจะแบมือก็ต่อเมื่อกราบพระพุทธรูปเท่านั้น นะคะ จบแล้วมันไม่ยากเลยเนาะนั้น นักเรียนฝึกบ่อยๆ ฝึกแล้วหนูจะได้ไม่รู้สึกเคอะเขินในการจะทำ นะคะครูก็หวังว่ามารยาทอันดีงามนี้จะส่งผลให้นักเรียนนะคะเป็นผู้ที่มีคนรักและเมตตา ผู้ใหญ่เห็นมีความรู้สึก เด็กคนนี้น่ารักเนาะ วันหนึ่งข้างหน้าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีสอนลูกสอนหลานนะคะให้เป็นผู้ที่มีมารยาทดีนี่คือมรดกไทยให้นักเรียน รักษามรดกนี้ไว้ นะคะตราบเท่าประเทศไทยยังคงอยู่และอยู่ยั้งยืนยงตลอดไป สวัสดีค่ะ